ไล่ล่าปลาชะโดครับผมหมายบ่อทราย เห็นว่าน่าจะมีข้อครับผม วัดไม่ติดครับผม กัดสองตุ๊บครับผม เสียดนะ กัด กัดไม่ติดครับผม สองดอกแล้วนะฮะ เป็นไรไม่รู้ครับผม จะเปิดกาก็เปิดไม่ได้ อยู่ไหมครับไม่อยู่ มาแล้ว ขึ้นเห็นตัวเลยครับผมเมื่อกี้ ลอยอยู่ผิวน้ำเลยฮะเลื้อยๆเห็นเห็นเลยครับผม Buzzdo เอาไม่อยู่ครับผม ขายครับผม ไม่มีจังหวะวัดครับผม โอ้โห โห จมจำ จำเงี้ยงเลยฮะ อาจจะเป็นแม่คอกนะฮะที่กัดเมื่อกี้ ขายครับผม เจ้าไม่มีจังหวัดวัดครับผม โอ้โห ตึกตึกสองทีแล้วนะครับผม ว่าว่าจะให้มันลากครับผม ไม่กระชากนะ อยู่ครับผมทีนี้อยู่ครับผมบัตโดอยู่ครับผม บัตโด ใส่ไม่ต้องห่วงครับผม โอ้โห โอ้โห งัดขึ้นมาเลยฮะ โอ้โห เวทสิบสองยี่ห้านะฮะ เอาตัวยังไงล่ะครับผมทีนี้ โอ้โหลึกด้วยสิฮะ เอาจนได้ครับผม โอ้โห ต้องใช้ gripper แล้ว ต้องลงครับผม ไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่านะ แต่ต้องลงไปเอาครับผม โหมีไซส์ฮะ ชะโดดำครับผม โอ้โห เรียบร้อยฮะ Buzzdo ครับผม เฉียบ ตามมาเอาจนได้ฮะ นี่นะครับผม โอ้โหตัวเบิ่มเลยฮะ สุดยอดครับนะนะมาดูตัวกันครับผม โอ้โห มาดูไซส์ฮะ โอ้โห อ้วนตับเลยครับผม กัด Buzzdo นะครับผม Buzzdo เฉียบ สุดยอดครับผม ตื้ออยู่ นานฮะตั้งแต่สี่โมงแล้วครับผมเพิ่งมากัดตอนหกโมงครับผม เราริมตลิ่งมาเรื่อยๆฮะกว่ามันจะกัด สายหน้า Fulo ห้าสิบ ห้าสิบปอนด์ นี่ครับผมมากับคันนี้เลยครับผม Kuiba จับคู่กับกระทิงดำนะครับผม สิบสองยี่สิบห้า วัดได้เลยครับผม pe สี่ สุดยอดครับผม ฝากพี่ๆนะนะกดติดตามกด subscribe นันขาเป๋ channel ด้วยนะครับผมกับหมายชะโดบ่อทรายนะครับผม โอ้โหตื้อมาเอาจนได้ฮะ สุดยอดเลยครับผม โอเคครับไว้ติดตามกันคลิปต่อไปครับผม บัตโดเฉียบ